บทที่ ห้าร้อยห้า ข้างขึ้นข้างแรม นับตั้งแต่การย้อนประวัติศาสตร์ปรากฏขึ้นเมื่อวันนี้ ไปมู่ฟานได้ครุ่นคิดอยู่เรื่องหนึ่ง พวกเขามาถึงช่วงเวลาใดในประวัติศาสตร์ เมื่อวันนี้เมื่อฉันได้ยินว่าจักรพรรดิโมกำลังจะจัดพิธีบูชายัญต่อสวรรค์ และวันนี้แท่นบูชาในจัตุรัสก็ได้รับการซ่อมแซมเช่นกัน ไปมู่ฟานมีลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งมากว่าภัยพิบัติที่ทำลายทะเลทรายอาจเกิดขึ้นวันนี้ กล่าวอีกในหนึ่งคนเหล่านี้มาถึงวันที่ทะเลทรายถูกทำลาย เมืองทะเลทรายที่พวกเขาอยู่เป็นเพียงเมืองศูนย์กลางของทะเลทราย ดินแดนที่ปกครองโดยจักรพรรดิโมนั้นกว้างใหญ่มาก มีผู้คนหลายร้อยล้านคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา และเป็นหนึ่งในกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกดงโดซิงจูนในสตาร์ฟิลด์มีความเท่าเทียมกันและเขาเป็นของชายร่างใหญ่ที่เป็นที่รู้จักกันดีในโลกของโจดูเทียน และการทำลายประเทศที่มีอำนาจดังกล่าวย่อมนำไปสู่หายนะที่น่าเศร้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเขากลับมาสู่วันนี้ในประวัติศาสตร์ซึ่งไม่เพียงเป็นโอกาสในการทำความเข้าใจเมืองทะเลทรายเท่านั้น แต่ยังเป็นวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่อีกด้วย พวกเขาจะถูกทำลายด้วยกันจากภัยพิบัติที่จะทำลายล้างประเทศ อีกประการหนึ่งคือก่อนที่เหตุการณ์ย้อนหลังในอดีตจะปรากฏขึ้นเมื่อวันนี้ พวกเขามูเล้งยิวและคนอื่นๆและแม่ชีเลียอเช่นวางเฟงซิ่วเชอเยเซียนและคนอื่นๆที่แสดงร่วมกันในเวลานั้นถูกบังคับให้แยกย้ายกันไป หากคนเหล่านี้ไม่ตายในโคมแดงในช่วงวิกฤตในอดีต พวกเขาต้องอยู่ในเมืองนี้ท่ามกลางแสงแห่งประวัติศาสตร์ณช่วงเวลานี้ แต่พวกเขาไม่โชคดีเหมือนพวกเขา พวกเขาอาศัยอยู่ในวังและกลายเป็นแขกของจักรพรรดิโมส่วนใหญ่แอบปกปิดตัวตนของพวกเขา เมืองซุ่มอยู่ อย่างไรก็ตามพิธีบวงสรวงสวรรค์ในวันนี้ยิ่งใหญ่จนเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง สันนิษฐานว่าเชน เชอเยเซียนและคนอื่นๆก็รู้เรื่องนี้เช่นกันในเวลานี้พวกเขาอาจซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในบริเวณใกล้เคียงและแอบดูพิธีที่นี่ ไม่รู้ว่าจะมีคนกระจัดกระจายหรือนักรบของกองกำลังอื่นๆน้อยใหญ่เมื่อเกิดวิกฤตก็จะเกาะกลุ่มกันเพื่อให้ความอบอุ่นและโอกาสชนะก็จะสูงขึ้น ขณะที่ไปมู่ฟานกำลังคิดเรื่องเหล่านี้ในที่สุดพิธีก็เข้าสู่ทางเชื่อมสุดท้ายโดยถวายเครื่องบูชา โมฮวงยืนอยู่บนแท่นบูชาลุกขึ้นและเดินไปที่ใจกลางแท่นบูชาและปลดผ้าคลุมไม้ที่ปิดตรงกลางออกเผยให้เห็นปากบ่อน้ำ หลังจากนั้นเธอก็หยิบแผ่นทองคำหลายแผ่นที่ปูด้วยผ้าสีแดงซึ่งเตรียมไว้ล่วงหน้าจากขอบแท่นบูชาแล้วโยนลงไปในบ่อน้ำทีละแผ่น ไปมู่ฟานจ้องที่ฉากนี้อย่างตั้งใจ หลุมผลิตไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเขา ก่อนที่แสงประวัติศาสตร์จะปรากฏขึ้น เขามู่เล่งเยโว่และคนอื่นๆได้เห็นหลุมผลิตจริงแล้วแต่แท่นบูชาได้พังลงในเวลานั้น ทนไม่ได้แท่นบูชาและปากบ่อน้ำเป็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงแล้ว เหตุใดจึงมีหลุมผลิตอยู่ตรงกลางแท่นบูชา นี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในทะเลทราย บ่อน้ำนี้มีชื่อว่าธงเทียนจีงอ ดูแคบแต่แท้จริงแล้วมีสวรรค์และโลกอยู่ข้างใน กล่าวกันว่าการเตรียมการเริ่มขึ้นเมื่อสามเดือนก่อน และโรงไฟฟ้าระดับเทพหลายร้อยแห่งได้แกะสลักรูปแบบเต๋าทั้งกลางวันและกลางคืน และในที่สุดก็ทาสีในบ่อน้ำการก่อตัวของขบวนขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อกับท้องฟ้านั่นคือศาลสวรรค์ ในขณะนี้จักรพรรดิโมโยนเครื่องสังเวยลงในบ่อน้ำทีละชิ้น ซึ่งเทียบเท่ากับการถวายเครื่องบูชาโดยตรงไปยังสวรรค์ เมื่อโมอวงเดินไปที่บ่อน้ำพร้อมกับแผ่นทองคำแผ่นสุดท้าย ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนไปเดิมทีดวงอาทิตย์ที่แผดเผาอยู่บนท้องฟ้า แต่ในขณะนี้ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยผ้าคลุมบางๆมันอ่อนแอในทันทีและเมื่อมันส่องไปยังทุกคนไม่เพียงแต่ไม่ได้ให้ความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ยังเย็นอย่างอธิบายไม่ได้อีกด้วย มีเมฆดำทะมึนโผล่ขึ้นปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ขึ้นเรื่อยๆแดดจ้าจนตาลายในช่วงนี้จะมีข้างแรมปรากฏขึ้นและหายไปอย่างแผ่วเบา โปรยด้วยแสงจันทร์สีแดงเลือดนกพร้อมบรรยากาศที่เป็นลางร้ายอย่างรุนแรง หัวใจของใบมูแฟนสั่นสะท้านพระจันทร์สีเลือดมาจริงๆ อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงที่พวกเขาเห็นเมื่อมายังโลกนี้เป็นครั้งแรกแต่เป็นเพียงข้างแรม ซึ่งดูเหมือนจะถูกพลังบางอย่างบังไว้ครึ่งหนึ่งและไม่สามารถแสดงได้ ฉันสงสัยว่ามีความแตกต่างระหว่างทั้งสองหรือไม่ พระจันทร์สีเลือดปรากฏขึ้นและลำแสงที่ส่องถึงท้องฟ้าบนแท่นบูชาดูเหมือนจะติดเชื้อ ลำแสงสีขาวบริสุทธิ์ดั้งเดิมค่อยๆแสดงร่องรอยของเลือดและเมื่อเวลาผ่านไป ร่องรอยของเลือดก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและมีความรู้สึกกว่าลำแสงสีขาวบริสุทธิ์ดั้งเดิมนั้นรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆสีขาวบริสุทธิ์ให้ความรู้สึกเหมือนย้อนอดีต เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ผู้คนที่กำลังทำพิธีบนแท่นบูชาต่างตกตะลึง ดูเหมือนว่าไม่มีใครคาดคิดถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ และพวกเขาทั้งหมดก็ตกใจเล็กน้อย บนแท่นบูชาโมวงถือแผ่นทองคำแผ่นสุดท้ายและหยุดการเคลื่อนไหวของเขา เขาเงยศีรษะขึ้นมองจันทร์เสี้ยวสีแดงเข้มด้วยสีหน้าเศร้าหมองอย่างยิ่ง แต่เขาไม่ได้แสดงความประหลาดใจใดๆ เขาเพียงแต่นิ่งเงียบและไม่พูดอะไร ในเวลานี้ยำในชุดเกราะสีทองมีปฏิกิริยาตอบสนอง เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและตะโกนด้วยความโกรธ ใครกล้ารบกวนพิธีบูชายัญของฉันในทะเลทราย ขณะที่พูดเขาแกว่งไปแกว่งมาแสดงร่างกายที่มีสามหัวและหกแขน แขนทั้งหกแต่ละข้างถืออาวุธชนิดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นดาบมีดปืนหรือขวานและอื่นๆและอาวุธแต่ละชิ้นเปล่งรัศมีหมอกควัน เปล่งพลังศักดิ์สิทธิ์ออกจากร่างกายของเขา เขาคือขุมพลังเทพทรงพลัง ไปมู่ฟานและคนอื่นๆไม่สามารถละสายตาได้แสงของอาวุธทั้งหกในมือขององครักษ์แห่งทวยเทพไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับพวกเขา และแต่ละอย่างเป็นสมบัติระดับจักรพรรดิทุกคนอดประหลาดใจในใจไม่ได้อย่างที่คาดไว้สำหรับประเทศทะเลทรายที่ทรงพลังที่สุดของโจดูเทียนอาวุธที่ผู้พิทักษ์ระดับเทพหยิบออกมานั้นอยู่ในระดับต่ำสุดของทหารจักรพรรดิและพวกเขาก็หยิบอาวุธออกมาครั้งละหกชิ้นในโลกของพวกเขาทหารของจักรวรรดิเพียงหยิบมือเดียวก็เพียงพอที่จะดึงดูดดวงตาสีแดงของนักรบนับไม่ถ้วนและเลือดที่ไหลรินในแม่น้ำเลือดเพื่อแข่งขันกับทหารของจักรวรรดิเป็นผลให้มีเพียงสี่คนที่รู้จักและอีกสามคนอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญชั้นนำมีเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในมือของผู้เยาว์เช่นไบรุโอลี่ ผู้คุมเรียกม้าด้วยใบหน้าจริงจังหมุนตัวม้าและกีบทั้งสี่ของม้า ก็ลุกเป็นไฟเหยียบบนความว่างเปล่าและตรงขึ้นไปบนฟ้าความเร็วนั้นเร็วมากและมันก็หายไปจากสายตาของทุกคนในพริบตาเขาไปฆ่าคนที่ขัดขวางพิธี ฝูงชนจ้องมองที่ท้องฟ้าอย่างแน่นหนาและภายในสองวินาทีจุดสีดำเล็กๆสามจุดก็ปรากฏขึ้นในแนวสายตาของพวกเขาและจุดสีดำเล็กๆสามจุดก็ตกลงอย่างรวดเร็วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในสายตาของทุกคนและในที่สุดก็ตกด้วยเสียงมันตกลงมาอย่างหนักบนแท่นบูชาทำให้เกิดเสียงดังโครมครามสามครั้ง ทุกคนจ้องมองอย่างตั้งใจและอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ทั้งสามสิ่งนี้แท้จริงแล้วคือหัวหน้าผู้พิทักษ์ของก็อดเรียมที่สังหารขึ้นไปบนท้องฟ้าในตอนนี้ หัวทั้งสามนั้นเต็มไปด้วยเลือดและส่วนที่คอหักนั้นไม่เท่ากันราวกับว่าพวกมันถูกแรงมหาศาลดึงออกมาอย่างกระทันหันและใบหน้าทั้งสามบนศีรษะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและพวกเขามองไม่เห็นความกล้าหาญและความอุตสาหะเมื่อพวกเขาค่าความสูงก่อนหน้านี้ราวกับว่าพวกเขาพบกับสิ่งที่น่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวอย่างมากเหนือระดับความสูงที่สูงและถูกรบกวนโดยสิ่งนั้น สิ่งต่างๆถูกฆ่าตายทันทีจบบทนี้บทที่ห้าร้อยหกฝ่ามือยักษ์หัวหนาการรบกวนพิธีบูชายัญในทะเลทรายของฉันและสังหารผู้พิทักษ์ทะเลทรายก็เท่ากับการประกาศสงครามกับทะเลทรายของฉันท่านหลอดเข้าร่วมกับข้าในการต่อสู้เพื่อสังหารศัตรู รอบๆแท่นบูชามีความเงียบอยู่ชั่วครู่จากนั้นก็มีเสียงตะโกนด้วยความตกใจและโกรธมากขึ้นเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารที่คุกเข่าอยู่บนพื้นยืนขึ้นทีละคนด้วยสีหน้าโกรธจัดโบกอาวุธในมือและถืออาวุธในมือในมือทีละคนระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวและพวกมันทั้งหมดก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ข้างหลังพวกเขามียามประจำการอยู่ใกล้แท่นบูชาและพวกเขายังพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจะไปจับศัตรูตัวนั้นหรือศัตรูหลายคนไม่สำคัญ ดาโมสามารถมาถึงจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ และไม่เคยกลัวการต่อสู้และสงครามดอกจัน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  เมื่อรวมกับการปรากฏตัวของจักรพรรดิโมอาณาจักรดาโมก็เจริญรุ่งเรืองและเฟื่องฟูในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้มีคนขัดขวางพิธีเซ่นสังเวยสวรรค์อย่างโจ่งแจ้งและสังหารผู้พิทักษ์แห่งทวยเทพ นี่ก็เท่ากับมีใครบางคนขี่อยู่บนหน้าคุณ ใครจะทนกับความอัปยศอดสูแบบนี้ได้ อย่างไรก็ตามในไม่ช้าก็มีฝนเลือดตกลงมาจากท้องฟ้า ซึ่งทำให้ทุกคนในทะเลทรายรู้สึกหนาว ข้าพเจ้าเห็นบรรดาเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารและผู้คุมที่เพิ่งถูกฆ่าตายบนท้องฟ้า เลือดกระเซ็นเต็มท้องฟ้าในพริบตา มีเพียงตอไม้หรือศีรษะตกลงมาจากฟ้าลงมารอบแท่นบูชา และใบหน้าของแต่ละศีรษะเต็มไปด้วยความกลัวตัวอย่างเช่น ผู้พิทักษ์ที่ขึ้นไปบนท้องฟ้าในตอนแรกดูเหมือนจะเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง รอบๆจัตุรัสผู้คนในเมืองดาโมที่มาชมพิธีบูชายัญสู่สวรรค์ต่างก็ตกตะลึงกับฉากนี้ จักรพรรดิโมยืนอยู่บนแท่นบูชามองดูศพของเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารรอบตัวเธอ มือของเธอค่อยๆกำหมัดแน่นเสื้อคลุมสีเหลืองบนร่างกายของเธอพองขึ้นราวกับถูกลมพัด พลังเวทมนต์อันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายออกไป และทันใดนั้นมังกรทองเก้าตัวก็โผล่ออกมาจากด้านหลังของเธออย่างเงียบๆหมอบอยู่ข้างหลังจักรพรรดิสูงสุด คำราม มังกรทองแต่ละตัวแยกเขี้ยวและกรงเล็บของมัน เงยหัวขึ้นและเปล่งเสียงร่ายยาวของมังกรออกมา ด้วยพลังอันน่าเกรงขามดวงตากลมโตพร้อมระฆังทองแดงจ้องมองท้องฟ้าราวกับโคมไฟ ในขณะนี้แม้แต่ดวงจันทร์ข้างขึ้นบนท้องฟ้าก็มืดลงมากหลังจากถูกพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้พุ่งเข้าใส่ เห็นได้ชัดว่าโมฮงรู้สึกโกรธมากในใจของเขา ลำแสงที่ส่องไปถึงท้องฟ้าบนแท่นบูชาย้อมด้วยสีแดงเลือดอย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นฝ่ามือยักษ์ที่เปื้อนเลือดก็ลงมาจากท้องฟ้า ฝ่ามือใหญ่มากจนปกคลุมเมืองทะเลทรายเกือบทั้งหมดในเงามืด ราวกับว่าค่ำคืนได้ล่วงลับไปแล้ว แผ่วเบาทุกคนดูเหมือนจะเห็นฝ่ามือยื่นออกมาจากข้างแรมสีแดงเข้ม ฝ่ามือยักษ์กางนิ้วทั้งห้าฝ่ามือลงและตบโมวงบนแท่นบูชา ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ แขนข้างนั้นอาจจะเป็นมือของปีศาจร้าย Original Blood Moon ฉันได้ยินชื่อของอีกฝ่ายมานานแล้ว และฉันได้ติดต่อกับ Blood Moon Sect หลายครั้งแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นความชั่วร้ายอย่างแท้จริง Original Blood พระจันทร์เคลื่อนไหว ก่อนที่ฝ่ามือบนท้องฟ้าจะมาถึงการบีบบังคับที่น่าสะพรึงกลัวก็มาถึงก่อน และมันถูกประกบด้วยพลังชั่วร้ายอย่างยิ่งยวด รอบๆแท่นบูชาผู้คนที่คุกเข่าต้องเผชิญกับการบีบบังคับและรัศมีแห่งความชั่วร้าย และพวกเขาทั้งหมดก็คลั่งไคล้พวกเขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวสติเริ่มทรุดลงจากนั้นร่างกายก็เริ่มเหี่ยวเฉาและสลายไป ในชั่วพริบตาพวกมันกลายเป็นโครงกระดูกทีละชิ้น และโครงกระดูกเหล่านั้นยังคงรักษาท่าคุกเข่า แต่เนื้อและอวัยวะภายในของพวกมันถูกละลายหายไปด้วยแรงประหลาดบางอย่าง ในอีกด้านหนึ่งไปมู่ฟานและคนอื่นๆรู้อยู่แล้วว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในวันนี้ และพวกเขาก็ถอยกลับตั้งแต่เช้ามืดดอกจัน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 ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าดังนั้นเมื่อฝ่ามือยักษ์ที่เปื้อนเลือดถูกกดลงจากท้องฟ้ากลุ่มของพวกเขาถอยอย่างเงียบๆไปที่ขอบของจัตุรัสห่างจากแท่นบูชาโดยสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างนั้นแค่มองตรงไปที่ฝ่ามือและสัมผัสได้ถึงรัศมีความชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัวและแปลกประหลาดจากระยะไกล สมาชิกในทีมหลายคนที่มีการฝึกฝนทางจิตวิญญาณที่อ่อนแอก็คลั่งไคล้หรือไม่ก็ส่ายหัวและขยับเข้าหามืออย่างแข็งขัน วิ่งไปในทิศทางของฝ่ามือนั้นแล้วละลายเป็นโครงกระดูกบนถนน หรือยิ้มแปลกๆบนใบหน้าหยิบอาวุธของตัวเองออกมาแล้วฆ่าตัวตาย หรือเริ่มเต้นท่าแปลกๆตรงนั้นขนลุกเลย คนสุดท้ายถูกเพื่อนที่อยู่ข้างๆเขาฆ่าทันทีด้วยอาวุธใครจะรู้ว่าการเต้นรำครั้งนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัว เหงื่อเย็นผุดขึ้นที่หน้าผากของชูซิ่วหยวนและเธอรีบตะโกนทุกคนอย่ามองไปทางแท่นบูชาหันสายตาไปทางอื่น สำหรับพวกเราเพียงแค่มองตรงไปยังส่วนหนึ่งของร่างกายของเทพเจ้าชั่วร้ายวิญญาณก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันติดเชื้อร้ายแรง ทุกคนรู้สึกตัวและเบนสายตาไปทางแท่นบูชาแม้แต่ชูซิ่วหยวนก็ไม่กล้าที่จะมองมากเกินไปมีเพียงคนเดียวในทีมที่ยังคงจ้องมองตรงไปที่แท่นบูชาและนั่นคือไปมู่ฟานโดยธรรมชาติแล้วไปมู่ฟานไม่รอดพ้นจากมลพิษทางวิญญาณของเทพเจ้าชั่วร้ายเขายังรู้สึกถึงมลพิษนั้นอย่างชัดเจนมันแข็งแกร่งมากมันเกือบจะเป็นความรู้สึกที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยรู้สึกตั้งแต่ได้สัมผัสกับ Blood Moon Sect ท้ายที่สุดครั้งนี้เขาสัมผัสได้โดยตรงและในระยะประชิดลมหายใจของเทพเจ้าชั่วร้ายนั่น แต่คุณต้องรู้ว่านี่เป็นเพียงภาพในแง่ของประวัติศาสตร์พวกเขาไม่ได้มาถึงประวัติศาสตร์จริงๆกล่าวอีกนัยหนึ่งถ้าปีศาจร้าย Original Blood Moon ยื่นแขนออกมาแบบนี้ในความเป็นจริงมันจะยิ่งน่ากลัวมากขึ้นและเป็นไปได้มากกว่าเขาจะไม่สามารถต้านทานมันได้ หรืออาจเป็นเพราะมันเป็นเพียงภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์ดังนั้นแม้ว่าไปมู่ฟานจะรู้สึกถึงมลพิษทางจิตวิญญาณที่รุนแรงตราบใดที่เขานึกภาพรอยประทับทางจิตวิญญาณที่อยู่ลึกลงไปในจิตใจของเขาตลอดเวลารอยประทับทางจิตวิญญาณจะเปล่งประกายสดใส ปัดเป่ามลพิษทั้งหมดและเสียงกระซิบต่อต้านจากภายนอกและจะไม่บุกรุกเข้ามาจริงๆดังนั้นจิตใจของเขาจึงปลอดโปร่งและผ่อนคลายซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงสามารถมองตรงไปยังแท่นบูชาได้ต่อไป ไปมู่ฟานจ้องที่ฉากนี้อย่างใกล้ชิดเพราะเขามีลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งมากสิ่งที่เกิดขึ้นบนแท่นบูชาฉากย้อนประวัติศาสตร์นี้อาจมีบทบาทสำคัญในการหลบหนีจากโลกนี้และตัดสินใจว่าพวกเขาจะหนีจากโลกนี้ได้ ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้ภายใต้การจ้องมองของเขาโมอวงจ้องมองที่แขนที่กดลงมาจากท้องฟ้าโดยไม่เหล่ตามองผมยาวสลวยของเธอปลิวไสวไปตามแรงลมและปลิวไสวไปตามสายลมเธอทักทายเธอด้วยเสียงคำรามและมังกรทองเก้าตัวที่อยู่ข้างหลังเธอพวกมันทั้งหมดเคลื่อนตัวออกไปและรูปแบบเต๋าที่ลึกลับและซับซ้อนก็โผล่ออกมาชนกับฝ่ามือนั้น บูมความผันผวนของพลังที่น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบมิได้ปะทุขึ้นระหว่างโมอวงและฝ่ามือนั้นกลายเป็นมวลของแสงสีขาวที่สว่างจ้าความผันผวนที่มองไม่เห็นแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองทะเลทรายในพริบตาทำให้ทั้งเมืองสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ดวงตาของใบมูแฟนถูกกระทบด้วยแสงสีขาวและเขาไม่สามารถเปิดมันได้เขากัดฟันและลืมตาอย่างรวดเร็วรูม่านตาของเขากลายเป็นรูม่านตาแนวตั้งจากนั้นเขาแทบจะไม่เห็นโมฮวงอยู่ตรงกลางผ่านแสงสีขาวในการต่อสู้ครั้งแรกโมฮวงเก่งกว่าและมังกรทั้งเก้าพุ่งออกมาข้างหลังเขาทำให้แขนของ Original Blood Moon เปื้อนไปด้วยเลือดจบบทนี้บทที่ห้าร้อยเจ็ดพลังศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิอย่างไรก็ตามแขนนั้นถูกผลักกลับไปในระยะหนึ่งเท่านั้นจากนั้นแขนอีกข้างก็ยื่นออกมาจากด้านหลังพระจันทร์ข้างแรมสีแดงเลือดนกบนท้องฟ้าสองแขนยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวหนึ่งซ้ายและขวาคว้าโมฮวง โมฮวงตะคอกอย่างเย็นชายื่นมือออกไปและเห็นหลังคาของเก้าอี้เกี้ยวที่จอดอยู่ในจัตุรัสกำลังหมุนและบินขึ้นเมื่อมองดูให้ดีแท้จริงแล้วมีจักรวาลที่ซ่อนอยู่ภายในโดมราวกับว่ามีดวงดาวนับพันดวงประดับประดาอยู่บนโดมดวงดาวเหล่านั้นบินออกจากโดมทีละดวงราวกับตาข่ายฟ้าพวกเขาพบฝ่ามือทั้งสองและดักจับพวกเขา ฟ้าและดินเมื่อเทียบกับพลังเหนือธรรมชาติของโมวงของสวรรค์และโลกชายมีหนวดเคราที่ทำให้ใบมูแฟนและตาข่ายฟ้าและโลกของคนอื่นๆเมื่อวันตกใจก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลนี่คือตาข่ายฟ้าและดินที่แท้จริงและแขนของเทพเจ้าชั่วร้ายก็สามารถติดเข้าไปข้างในได้อย่าหลุดมือ หลังจากนั้นทันทีหอกส่องแสงพุ่งออกมาจากเก้าอี้เกี้ยวและตกไปอยู่ในมือของโมฮวง หอกยาวสีขาวเงินและคมมากในฐานะอาวุธของจักรพรรดิหอกยาวนี้เป็นอาวุธของจักรพรรดิระดับสูงสุดโดยธรรมชาติและอาจเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่าอาวุธของจักรพรรดิด้วยซ้ำประเทศทะเลทรายนั้นทรงพลังมากรวบรวมกลุ่มช่างฝีมือในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างมันทั้งกลางวันและกลางคืนจากนั้นระดมพลังระดับชาติเพื่อรวบรวมวัสดุชั้นยอดมันจะสามารถสร้างอาวุธระดับสูงกว่าของจักรพรรดิได้อย่างแน่นอนอาวุธจักรพรรดิโมถือหอกยาวด้วยท่าทางเคร่งขรึมเหมือนจักรพรรดิจริงๆเธอยกปลายหอกขึ้นและเหยียบมังกรทองเก้าตัวเธอกลายเป็นลำแสงและตามดวงดาวนับพันไปพบกับเลือดบรรพกาลสองแขนใหญ่ของเยโวหอกยาวปกคลุมด้วยลวดลายเต่าซึ่งทำให้แอขนส่งเสียงดังหอกยาวแทงขึ้นและแทงตรงฝ่ามือข้างหนึ่งของแขนข้างหนึ่งหอกยาวจับโมฮวงขึ้นตรงๆพองตัวด้วยเสียงเดียวพระจันทร์ข้างแรมสีแดงเข้มเจาะเป็นรูโดยตรง ไปมู่ฟานเห็นหัวใจของเขาเต้นแรงและคิดกับตัวเองว่ามันดังมากไม่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เกี้ยวจะเป่าเสียงดังแค่ไหนแรงปะทะก็ไม่แรงเท่ากับการเห็นด้วยตาตัวเองในขณะนี้เมื่อเห็นการโจมตีที่ครอบงำของอีกฝ่ายเขาจึงปลดอาวุธปีศาจ Original Blood Moon โดยตรงเพื่อแสดงสายลมของจักรพรรดิจักรพรรดิโมผู้นี้เป็นบุคคลอันดับหนึ่งในตอนนั้นอย่างแน่นอนและเขาคงไม่โอ้อวดในระดับเดียวกับลอร์ดตงโต้วอซิง โมฮวงก้าวขึ้นไปบนมังกรทองเก้าตัวโดมของหลังคาหมุนและกลายเป็นเสื้อคลุมและตกลงบนไหล่ของเธอถือหอกยาวและชี้ไปที่ท้องฟ้าตระหง่านตรงไปยังพระจันทร์สีแดงเข้มและเริ่มชีวิตและความตายต่อสู้กับปีศาจร้ายหลังพระจันทร์ปะป๊าหยดเลือดศักดิ์สิทธิ์ไหลออกมาจากด้านหลังของพระจันทร์สีเลือดและตกลงบนพื้นทันใดนั้นดอกไม้และต้นไม้ก็ผลิบานในฤดูใบไม้ผลิดอกไม้และต้นไม้ก็เติบโตอย่างบ้าคลั่งอุ้งเท้าสามารถหักต้นไม้สูงตระหง่านได้นั่นเป็นเพราะพลังที่แข็งแรงอย่างยิ่งและเลือดในสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ยังไม่สลายไป และถูกดูดซับโดยสัตว์และพืชโดยรอบแต่หลังจากเลือดศักดิ์สิทธิ์หยดลงดอกไม้พืชและต้นไม้ในบริเวณนั้นแม้แต่ผู้คนก็ดูเหมือนจะถูกปนเปื้อนด้วยพลังบางอย่างกลายเป็นคนประหลาดและควบคุมไม่ได้และโจมตีสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มองเห็นรอบตัวพวกเขาตามอำเภอใจชอบบ้า เสี่ยวฟานมีบางอย่างเข้ามาในเมืองและกำลังแข่นฆ่าผู้คนในเมืองระวังตัวและติดตามฉันอย่างใกล้ชิดเสียงที่สงบแต่รวดเร็วของไบรุโอลี่ดังมาจากข้างหูของเขาและไบมูแฟนก็ละสายตาจากไปและมองไปรอบๆเพียงเพื่อตระหนักว่าร่างผีได้แอบเข้ามาในเมืองตามยัวและในขณะนี้เขาถูกสังหารอย่างรุนแรงเนื่องจากเหตุการณ์กระทันหันทำให้ผู้คนในเมืองดาโมประหลาดใจ ไปมู่ฟานมองใกล้ๆและพบว่าร่างที่น่ากลัวเหล่านั้นเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายแมงมุมยักษ์โดยมีเท้ายักษ์ปุยแปดตัววิ่งอย่างดุเดือดบนพื้นด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากเท้าขนาดยักษ์ยื่นออกมาราวกับใบมีดที่แหลมคมและสามารถฆ่าคนได้หลายคนด้วยจังหวะเดียวคนสิบคนผ่าครึ่งด้านบนมีหัวตาเดียวขนาดใหญ่ปากใหญ่เต็มไปด้วยเขี้ยวหยักทุกครั้งที่มันอ้าปากปากจะขยายใหญ่ขึ้นจนน่ากลัวและมันสามารถฆ่าคนได้สี่หรือห้าคนในหนึ่งลมหายใจผู้คนกลืนมันเข้าไปจากนั้นฟันเลื่อยข้างในก็หมุนเล็กน้อยมันเป็นฉากที่สยดสยองและน่าสังเวช สิ่งเหล่านี้เหมือนกับสัตว์ประหลาดที่ถูกบังคับประดิษฐ์ขึ้นเต็มไปด้วยความไม่ลงรอยกันและความชั่วร้าย ในขณะนี้ถนนด้านนอกจัตุรัสที่ใบมูแฟนและคนอื่นๆตั้งอยู่นั้นตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายล้อมรอบไปด้วยผู้คนในเมืองดาโมที่วิ่งไปมาและกรีดร้องแน่นอนว่ายังมีผู้ฝึกฝนขั้นสูงหลายคนในหมู่พวกเขาที่ลุกขึ้นต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหล่านั้นแต่มีศัตรูมากเกินไปและพวกเขาแทบจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ท่ามกลางความโกลาหล และพวกเขามีทีมขนาดใหญ่และพวกเขาอยู่ด้วยกันเพื่อความอบอุ่นและชูซิวิอวนโจสุสึและยอดปรมาจารย์ระดับห้า หกหรือเจ็ดดาวคนอื่นๆปกป้องพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงสามารถอยู่ได้ชั่วขณะหนึ่ง มานี่สิทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกจากด้านข้างพูดภาษาของโลกของพวกเขา ทุกคนติดตามศักดิ์ศรีและเห็นเลียออเช่น เชอเยเซียน ดีเวนยี่และคนอื่นๆที่แยกจากไบมูแฟนและคนอื่นๆก่อนที่จะรวมตัวกันต่อหน้าพ่อค้าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจัตุรัส ดูเหมือนจะเป็นร้านของช่างตีเหล็ก แต่เจ้าของดูเหมือนว่าพวกเขาจะหนีเอาชีวิตรอด แต่พวกเขาก็ยึดครองพวกเขา เห็นได้ชัดว่าในช่วงเวลาที่ยาวนานตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้ พวกเขาที่ล้มเหลวในการเข้าวังหาทางกลับมารวมกันอีกครั้ง ไม่เพียงแค่นั้นจำนวนคนในทีมไม่เพียงแต่ไม่ลดลงเพราะการโจมตีของโคมแดงเท่านั้น แต่ยังมีจำนวนน้อยลงอีกด้วยมีมากเกินไปดูเหมือนว่าพวกเขาได้เข้าร่วมกับนักศิลปะการต่อสู้คนอื่นๆจากสามนิกายที่เกี่ยวข้องในโลกนี้ และหลักฐานก็คือพวกเขาหลายคนถึงระดับซิงซิ่ว มีเพียงชูซี่วีอวนและยินยินกลูโอจากฝั่งแดเกียเท่านั้นที่ไปถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรดารา เมื่อมองเอลวบอแรกพวกเขาล้วนเป็นคนแปลกหน้าที่พวกเขาไม่รู้จัก และเมื่อเห็นว่าพวกเขาส่วนใหญ่ยังคงแต่งกายเป็นสมาชิกของสามนิกายที่เคยต่อสู้กับพวกเขาในเหตุการณ์เรือโบราณ ชูซิ่วหยวนและคนอื่นๆลังเลเล็กน้อย โดยปกติจะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มีไบรุโอลี่อยู่ในทีมซึ่งรับผิดชอบทหารของจักรพรรดิและทักษะเฉิงเช่นและคราวนี้ไม่มีการป้องกันของบิงจิงกรูหากทั้งสามนิกายมีเจตนาร้ายมันจะเป็นแย่แล้ว ไปมู่ฟานสามารถเห็นสิ่งที่ฉู่ซิ่วหยวนกำลังลังเลได้อย่างรวดเร็วและพูดว่าคนที่มาเมืองนี้กับฉันก่อนจะไว้ใจได้ ยิ่งกว่านั้นในสถานการณ์นี้เราต่างก็เป็นตั๊กแตนลงเรือลำเดียวกัน แล้วเรือก็ล่มมันไม่มีประโยชน์อะไรดังนั้นพวกเขาต้องไม่กล้ายุ่ง ฉู่ซิ่วหยวนเหลือบมองเขาพยักหน้าและพูดว่าถูกต้องถ้าอย่างนั้นเรามาพบพวกเขาในอดีตกันเถอะ เธอยังคงไม่พูดอะไรสักคำกับเธอและหยินหญิงลั่วสองมหาอำนาจที่จุดสูงสุดของอาณาจักรดาราที่นี่แม้ว่าทั้งสามนิกายต้องการเป็นปีศาจพวกเขาก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ชูซี่วิอวน โจสุสือและคนอื่นๆ ปกป้องทุกคนทันทีและเข้าใกล้ร้านช่างตีเหล็กและทำงานร่วมกันเพื่อต่อต้านการโจมตีของสัตว์ประหลาดเหล่านั้น อันที่จริงแรงกดดันจากทั้งสองฝ่ายนั้นเบากว่ามาก จบบทนี้ บทที่ ห้าร้อยแปด กลับสู่ความเป็นจริง โรงตีเหล็กนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างแข็งแรง และผนังโดยรอบก็หนาด้วยโลหะที่แข็งมาก สัตว์ประหลาดเหล่านั้นไม่สามารถทะลุกำแพงและบุกเข้ามาได้ ทำให้เพียงพอสำหรับทุกคนที่จะเฝ้าประตูหน้าเท่านั้นช่างฝีมือออกจากที่นี่เพราะเขามีญาติและเพื่อนคนอื่นๆในเมืองดังนั้นเขาจึงไปช่วยเขาหรืออะไรสักอย่าง มิฉะนั้นการป้องกันร้านช่างตีเหล็กจะปลอดภัยกว่าการหลบหนี ไปมู่ฟานผู้ซึ่งได้รับการปกป้องจากชั้นในสุดของสาวๆทุกคนมีเวลาว่างและจ้องมองไปที่ข้างแรมไปทางแท่นบูชาทันที ตอนนี้เขาเป็นคนเดียวในทีมที่สามารถเพิกเฉยต่อมลพิษทางจิตวิญญาณของเทพเจ้าชั่วร้ายและเฝ้าดูการต่อสู้ได้ ดังนั้นคราวนี้ฉันจึงไม่สามารถใช้เวลาช่วยทุกคนต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหล่านั้นได้เพราะกลัวว่าจะพลาดข้อมูลสำคัญบางอย่างในช่วงพริบตาเดียว สงครามรุกรานนี้ยืดเยื้อยาวนานคนเฝ้าร้านช่างตีเหล็กฆ่าทุกคนที่เปื้อนเลือด เลือดส่วนใหญ่ไหลออกมาจากสัตว์ประหลาดเหล่านั้น อย่างไรก็ตามจำนวนของมอนสเตอร์ที่บุกเข้ามาในเมืองไม่ได้ลดลงเลย มากขึ้นและมากขึ้น และเสียงการต่อสู้การต่อต้านเสียงโห่ร้องและอื่นๆที่ได้ยินจากทั่วเมืองก่อนหน้านี้ก็น้อยลงทุกที นี่แสดงให้เห็นว่าผู้ฝึกหัดจำนวนมากที่ยังคงมีความแข็งแกร่งที่จะต่อต้านถูกมอนสเตอร์เหล่านี้สังหารจากการปิดล้อมและการต่อสู้ด้วยวงล้อ ร้านช่างตีเหล็กเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่ยังคงยึดมั่นในสถานที่ที่แตกสลาย ไปมู่ฟานจ้องมองข้างแรมตลอดเวลาโดยไม่กระพริบตา เขาค่อยๆค้นพบว่าเมื่อมีคนตายในเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ พระจันทร์ข้างแรมบนท้องฟ้าก็ค่อยๆกลมขึ้นใหญ่ขึ้นและมีสีเหมือนเลือดแสงจันทร์บนท้องฟ้าก็ค่อยๆสว่างขึ้นเช่นกันซึ่งทำให้เขารู้ว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไม่ใช่แค่การฆ่าฟัน แต่สังเวยชีวิตเหล่านี้ให้กับพระจันทร์สีเลือดเพื่อให้พลังของพระจันทร์สีเลือดบรรพกาลแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามในขณะที่พระจันทร์สีเลือดกลมโตขึ้นเรื่อยๆพระจันทร์สีเลือดยังคงสั่นสะเทือนและเกิดรอยร้าวขึ้นบนพื้นผิวของพระจันทร์สีเลือดเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิโมที่เข้าสู่พระจันทร์สีเลือดนั้นไม่ใช่มังสวิรัติและกำลังต่อสู้กับการต่อสู้แบบพระจันทร์สีเลือดในยุคแรกเริ่มและสร้างความบอบช้ำให้กับอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่องการฆ่าแม้แต่พระจันทร์สีเลือดยังแสดงสัญญาณของการแยกส่วน สุดท้ายแล้วใครจะชนะ ป่อยมู่ฟานอดไม่ได้ที่หัวใจของเขาจะเต้นเร็วขึ้นแม้ว่าเขาจะรู้คำตอบมานานแล้วแต่พวกเขาเพิ่งกลับไปสู่แสงสว่างของประวัติศาสตร์เมืองทะเลทรายที่แท้จริงทรุดโทรมและเมืองนี้เต็มไปด้วยเทพเจ้าชั่วร้ายพลังเวทมนต์และออร่าที่แปลกประหลาดแต่ไปมู่ฟานก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่า เนื่องจากความแข็งแกร่งของโมฮวงนั้นเกินความคาดหมายของเขามากอีกฝ่ายจึงสามารถเข้าสู่พระจันทร์สีเลือดได้ซึ่งเทียบได้กับปีศาจร้าย Original Blood Moon และมีแนวโน้มเล็กน้อยที่จะได้รับเหนือกว่าในการต่อสู้ตอนนี้ เมื่อพิจารณาจากเมืองทะเลทรายที่แตกเป็นเสี่ยงๆในความเป็นจริงเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นการสังหารหมู่และการบุกรุกเพียงฝ่ายเดียวและทะเลทรายก็พังทลายโดยปีศาจร้ายดอกจัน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 พระจันทร์สีเลือดดั้งเดิมโดยไม่มีการต่อต้านใดๆเลยในท้ายที่สุดมันก็รวมอยู่ในกระเป๋าและกลายเป็นดินแดนของเทพผู้ชั่วร้ายแต่ข้อเท็จจริงทำให้เขาประหลาดใจและเขาอดไม่ได้ที่จะมีความคาดหวังเล็กน้อยสำหรับโมฮวงที่เขาไม่ควรมีเลย ใช้เวลาอีกไม่กี่อึดใจในที่สุดพระจันทร์ข้างแรมสีแดงเข้มบนท้องฟ้าก็ผ่านไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอยู่ห่างจากพระจันทร์เต็มดวงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหากไม่ใช่เพราะสายตาที่สอดรู้สอดเห็นรายละเอียดของสิ่งต่างๆมุมมองและความสามารถในการสังเกตได้รับการปรับปรุงอย่างมากมิฉะนั้นไบมูแฟนจะไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างพระจันทร์สีเลือดบนท้องฟ้าในขณะนี้กับพระจันทร์สีเลือดที่พวกเขาเห็นเมื่อพวกเขาเข้ามาในโลกนี้เป็นครั้งแรก แต่ในทางตรงกันข้ามรอยแตกบนพื้นผิวของพระจันทร์สีเลือดก็อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเช่นกันพระจันทร์สีเลือดทั้งหมดแตกสลายราวกับว่ามันจะถูกโมวงบดขยี้อย่างสมบูรณ์เมื่อใดก็ได้มันแพร่กระจายจากด้านหลังอย่างไม่รู้จบทั่วทั้งเมืองทะเลทราย เห็นได้ชัดว่าการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายระหว่างเหล่าทวยเทพบนพระจันทร์สีเลือดมาถึงช่วงสุดท้ายและวิกฤตที่สุดแล้ว ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจทันใดนั้นทุกอย่างบนพระจันทร์สีเลือดก็กลับสู่ความสงบพระจันทร์สีเลือดไม่ได้เติมเต็มรอยสุดท้ายและกลายเป็นพระจันทร์เต็มดวงจริงๆและรอยแตกบนพื้นผิวของพระจันทร์สีเลือดก็ไม่เพิ่มขึ้นอีกและพระจันทร์สีเลือดก็ไม่แตก ผู้ชนะได้รับการตัดสินแล้วไปมู่ฟานเพิ่งคิดเรื่องนี้ได้ทันใดนั้นฟ้าร้องท้องฟ้าสีแดงเลือดก็พุ่งลงมาจากพระจันทร์สีเลือดกระแทกแท่นบูชาด้วยการพลิกและผ่าเป็นรูลึกบนแท่นบูชารอยแตกยังคงแพร่กระจายไปตามหลุมลึกลากเส้นคดเคี้ยวและกระจายไปยังบ่อน้ำเปิดโล่งตรงกลางแท่นบูชาทำให้ด้านหนึ่งของบ่อน้ำเปิดโล่งแตกเป็นเสี่ยงๆรูม่านตาของใบมูแฟนหดตัวเล็กน้อยเขาคุ้นเคยกับฉากนี้มากเพราะแท่นบูชาในความเป็นจริงทิ้งหลุมลึกและรอยร้าวประหลาดไว้เช่นนั้นในเวลานั้นเขาเดาว่ามีคนโจมตีแท่นบูชาและทำลายพิธีเขาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นพระจันทร์สีเลือดก็เริ่มบิดและหดตัวไหวมู่ฟานพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเบิกตากว้างเขาสามารถมองเห็นร่างสองร่างที่ต่อสู้กันในพระจันทร์สีเลือดได้อย่างคลุมเครือในที่สุดร่างหนึ่งก็ได้เปรียบด้วยวงกลมของแสงสีขาวพร่างพราวที่ปะทุขึ้นพระจันทร์สีเลือดก็เริ่มที่จะร่อนลงสู่พื้นดินอย่างกระทันหัน ไปมู่ฟานไม่สนใจแสงสีขาวที่ทำให้ดวงตาของเขาเริ่มหลั่งน้ำตาและพยายามมองไปที่นั่นเพียงเพื่อที่จะเห็นร่างที่ยกมือขึ้นกดอีกครั้งให้ลงไปและในที่สุดก็ชนเข้ากับบ่อน้ำเปิด หืมวงกลมของความผันผวนของพลังงานที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าปะทุขึ้นกวาดไปทุกทิศทุกทางจากแท่นบูชาเป็นจุดศูนย์กลางและทุกคนก็หูอื้อชั่วขณะหนึ่งและสัตว์ประหลาดรอบข้างก็หยุดโจมตีทีละตัวและร่างกายของพวกมันก็สั่นไหวไม่จริง ไปมู่ฟานเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ด้านบนสุดของศีรษะ เห็นได้ชัดว่าพระจันทร์สีเลือดตกลงสู่เวิ้งฟ้าที่เปิดโล่งในตอนนี้ แต่ในขณะนี้พระจันทร์สีเลือดอีกดวงหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมาเหนือศีรษะของเขา และมันเป็นพระจันทร์เต็มดวง ทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าภาพย้อนหลังของประวัติศาสตร์กำลังจะจบลง และพระจันทร์สีเลือดนั้นก็คือพระจันทร์สีเลือดจริงๆในความเป็นจริงไม่ใช่พระจันทร์สีเลือดที่เห็นในภาพย้อนหลัง แน่นอนว่าเมื่อไปมู่ฟานนึกถึงเรื่องนี้ ฉากในเมืองก็เริ่มแตกเป็นเสี่ยงเสียงราวกับดอกไม้ในกระจกและพระจันทร์ในน้ำ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆผู้คนในเมืองทะเลทรายที่กำลังหลบหนีและต่อต้านอย่างเหนียวแน่น หรืออาคารดั้งเดิมที่ไม่บุบสลาย พวกเขาทั้งหมดก็เริ่มหายไปห่างไกลเพียงสองหรือสามลมหายใจและทั้งหมดก็หายไป ทุกคนหยุดและแหงนหน้ามองท้องฟ้าเพียงเห็นว่าท้องฟ้ามืดลงอีกครั้ง และพระจันทร์เต็มดวงสว่างราวกับสีเลือดลอยเด่นอยู่ตรงนั้นส่องแสงจนใบหน้าของพวกเขาเปื้อนไปด้วยเลือด อย่างไรก็ตามเลือดบนเสื้อผ้าของพวกมันยังคงอยู่ และส่วนใหญ่เป็นเลือดของสัตว์ประหลาดเหล่านั้น นี่แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่ใช่ภาพลวงตา พวกเขาต่อสู้เป็นเวลานาน วิกฤตได้รับการแก้ไขและทุกคนผ่อนคลายและหายเป็นปกติและพักผ่อนทันที คุณต้องรู้ว่าเมืองทะเลทรายในความเป็นจริงนั้นไม่สงบสุขและมันอันตรายกว่าเมืองทะเลทรายเป็นร้อยเท่าในแง่ของประวัติศาสตร์ บทที่ ห้าร้อยเก้า ทำหน้าที่แยกกันไบรุโอลี่สลัดคราบเลือดบนดาบ ดับเบิลยู ยินหันศีรษะไปมองใบมูแฟนเพียงเพื่อจะพบว่าใบมูแฟนจ้องมองไปทางแท่นบูชาด้วยความงุนงงและถามโดยไม่ได้ตั้งใจ เสี่ยวฟานเกิดอะไรขึ้น ใบมู่ฟานกลับมารู้สึกตัวส่ายหัวและพูดว่าไม่มีอะไร เขาแอบถอนหายใจดูเหมือนว่าโมฮอวงยังคงพ่ายแพ้ต่อมารร้าย พระจันทร์สีเลือดดั้งเดิมในท้ายที่สุด ประเด็นนี้สามารถเข้าใจได้โดยไม่ต้องคิดถึงมัน จุดจบของทะเลทรายจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และโลกทั้งใบจะถูกยึดครองโดย พระจันทร์สีเลือดมูล ไล่ตามและฆ่าพวกเขาทั้งหมดและเรือโบราณก็ชนเข้ากับเดมอนเรียมสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในภายหลังได้พิสูจน์สิ่งหนึ่งแล้ว จักรพรรดิโมพ่ายแพ้และความชั่วร้าย Original Blood Moon ได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ แม้แต่เหตุผลที่พวกเขามายังโลกทุกวันนี้ก็เพราะนิกายพระจันทร์สีเลือดและพระจันทร์สีเลือดดั้งเดิมที่อยู่เบื้องหลังองค์กรนี้ความชั่วร้าย นี้มีชีวิตที่ดีมานับพันปีและส่วนใหญ่ยังคงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ไกลนักชูซิ่วหยวนโจวสู้ๆและคนอื่นๆกำลังหารือเกี่ยวกับการกระทำในอนาคตของพวกเขากับปรมาจารย์ทั้งสามนิกาย แม้ว่าพวกเขาจะกลับสู่ความเป็นจริงจากแสงแห่งประวัติศาสตร์แต่ปัญหาสำคัญก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข นั่นคือการหลุดพ้นจากโลกนี้และกลับสู่โลกเดิม แม่ชีในสำนักแม่ชีเจี้ยดูโอยังคงไม่เข้าร่วมในการสนทนาและนั่งข้างพวกเขาเงียบๆเพื่อนั่งสมาธิและพักผ่อนกินอาหารแห้งและน้ำเมื่อพวกเขาหิวหรือกระหายน้ำ อย่างไรก็ตามความใจกว้างแบบนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ในตอนนี้เมื่อพวกเขาถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดเหล่านั้นในเหตุการณ์ย้อนหลังของประวัติศาสตร์ นิกายหลักทั้งสามรวมถึงไดเกียได้รับความเสียหายอย่างมากยามคับขันสงบนิ่งได้เสมอร่วมมือร่วมใจกันโดยปริยายและพุทธคุณก็ดูจะมีอานุภาพปราบสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นได้อย่างไม่ธรรมดาข้อได้เปรียบของสำนักแม่ชีจียอโถวในการเน้นการฝึกจิตใจเป็นที่ประจักษ์ในเวลานี้ การสนทนาที่นั่นเกือบจะจบลงชูซิวิวนและคนอื่นๆกลับมาและพูดกับทุกคนในไดเกียมีความแตกต่างบางอย่างที่นั่นผู้คนจากเฟงซิลพาเลสและเทียนฮวยเป่าคิดว่าเราควรไปที่พระราชวังของจักรพรรดิในขณะที่จักรพรรดิโมที่อยู่อาศัยแม้ว่าเมืองจะถูกทำลายแต่ข่าวกรองและข้อมูลที่สำคัญส่วนใหญ่ยังคงอยู่และผู้คนของเทียนลี่เซ็กยังคงลังเลแต่ดูเหมือนว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะไปที่พระราชวังมากกว่า โจซุซยืนอยู่ข้างๆกอดอกและพูดด้วยความเย้ยหยันว่า โอ้ฉันเดาได้ว่าพวกเขากำลังคิดอะไรด้วยนิ้วเท้าของฉัน น่าจะเป็นเพราะฉันรู้สึกสะเทือนใจหลังจากได้เห็นความแข็งแกร่งของโรงไฟฟ้าระดับเทพเหล่านั้นในทะเลทรายในตอนนั้น หลังจากกลับมาสู่ความเป็นจริงแล้ว ฉันจึงเกิดความคิดฟอลูกรและคิดว่าฉันสามารถหาเทคนิคชิงอเซินหรืออาวุธของจักรพรรดิได้ในวัง ช่างไร้เดียงสาจริงๆ ฉู่ซิ่วหยวนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และในที่สุดก็มองไปที่ฝูงชนและพูดว่าคุณสามารถพูดถึงความคิดดีๆที่คุณมีไม่ต้องกลัวว่าจะผิด ในบรรดานักรบในไดเกียหลายคนรู้สึกว่าการไปที่วังอาจให้ผลบางอย่าง ในเวลานี้ไปมู่ฟานก็พูดขึ้นทันทีว่า ฉันคิดว่าเราควรไปที่บ่อน้ำกลางแจ้งบนแท่นบูชา ทุกคนมองด้วยความประหลาดใจไปมู่ฟานไม่เปลี่ยนสีหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ในช่วงเวลาสุดท้ายของประวัติศาสตร์ ฉันเห็นฉากที่สำคัญมากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างจักรพรรดิโมและความชั่วร้ายนั้นมาจากพระจันทร์สีเลือด เราเข้าไปในบ่อน้ำตรงเทียนต้องมีเงื่อนงำสำคัญบางอย่างอยู่ใต้บ่อน้ำตรงเทียน บางทีเราอาจจะลงไปดูก็ได้ ฉู่ซิ่วหยวนจ้องมองเขา คุณแน่ใจหรือว่าคุณเห็นมัน ไปมู่ฟานพยักหน้าอย่างจริงจังนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิตและความตาย ตอนนี้เขากำลังดูการต่อสู้ที่แท่นบูชาอย่างระมัดระวังเพื่อรับเบาะแสที่เป็นประโยชน์จะนานแค่ไหนถ้าเขาไม่พูดตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นฉากสุดท้ายของการต่อสู้หรือสัญชาตญาณของเขา พวกเขาทั้งหมดชี้ไปที่บ่อน้ำบนแท่นบูชา อาจมีเงื่อนงำที่มีค่าบางอย่างในพระราชวัง แต่ไปมู่ฟานยังคงคิดว่าเขาต้องไปที่ตงเทียนจีงอก่อน เพราะต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้ตงเทียนจีงอ ไบรุโอลี่มองไปที่ใบมูแฟนและพูดทันที เราคิดว่าเราต้องไปที่ทองเตียนจริงเพื่อดูด้วย ไบรุโอยานยังกล่าวว่า ฉันด้วย พี่สาวคู่นี้เชื่อใจไปมู่ฟานอย่างไม่มีเงื่อนไข และพวกเขาต่างก็รู้ความสามารถของไปมู่ฟาน เขาไม่ใช่คนธรรมดาที่ไม่มีอำนาจบังคับไก่อย่างแน่นอน มีพื้นฐานสำหรับเขาที่จะพูดเช่นนั้น มูเล้งยิวกล่าวด้วยท่าทางสงบมีปัญหาใหญ่กับบ่อน้ำเปิดโล่งบนแท่นบูชา ในที่สุดยูคิวอินจูและยินยินกลูโอก็แสดงความคิดเห็นของพวกเขาและพวกเขายังบอกว่าพวกเขาจะไปที่ลานบ้าน ชูซี่วีอวนมองดูพวกเขาเธอรู้ว่าไปมู่ฟานมีความสามารถมาก มันไร้จุดหมายเมื่อเธอบอกว่าเธอกำลังจะเปิดฟ้าดีไปที่ลาน หลังจากนั้นไม่นานผู้คนจากทั้งสามนิกายก็ตัดสินใจไปที่พระราชวังอิมพีเรียล ต่างฝ่ายต่างเห็นต่างจึงแยกย้ายกันมาที่นี่ ผู้คนจากทั้งสามนิกายย้ายไปที่ใจกลางเมือง ในขณะที่ทุกคนในไดเกียอยู่ใกล้จัตุรัส ทุกคนไม่คิดว่าจะมีอะไรผิดปกติในการแสดงต่างหาก เมืองทะเลทรายในความเป็นจริงไม่เหมือนประวัติศาสตร์ย้อนหลัง มันเต็มไปด้วยความแปลกประหลาดในทุกหนทุกแห่ง ซึ่งบางอย่างก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากสำหรับทุกคน เช่นโครงกระดูกที่เร่ร่อนไปตามท้องถนนที่ไม่สามารถบอกความจริงเกี่ยวกับความตายได้ และโคมไฟสีแดงเหล่านั้นและอื่นๆเดี๋ยวก่อนมันยากที่จะป้องกัน เมื่อเผชิญกับความแปลกประหลาดเหล่านี้ ไม่ใช่ว่ายิ่งมีคนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น บางครั้งผู้คนจำนวนมากก็เป็นคนลาก นอกจากนี้เหตุการณ์กูชวนเกิดขึ้นไม่นานนักและทั้งสองฝ่ายไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างผิวเผิน แต่พวกเขายังคงเก็บงำความขุ่นเคืองเล็กน้อยไว้ในใจ การแยกกันอยู่ในเวลานี้จะช่วยคลายความหวาดระแวงซึ่งกันและกันในระหว่างทาง ซึ่งถือได้ว่าเป็นทั้งข้อเสียและข้อดี แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือแม่ชีแห่งสำนักแม่ชีเจี้ยตูโอเลือกที่จะอยู่กับพวกเขาในจัตุรัสเพื่อตรวจสอบแท่นบูชาและถงเทียนจิงอ แต่นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนในไดเกียพลังทางพุทธศาสนาที่ควบคุมโดยแม่ชีแห่งสำนักแม่ชีเจี้ยตูโอ มีผลยับยั้งความแปลกประหลาดของเมืองดาโมเป็นพิเศษและจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเขาในการสำรวจถงเทียนจิงอและแท่นบูชา เฝ้าดูผู้คนจากสามนิกายหายไปจากสายตา ทุกคนถอนสายตาและเข้าใกล้แท่นบูชาใจกลางจัตุรัสอย่างระมัดระวังภายใต้การนำของชู ซิ่วหยวนและดวงดาวอื่นๆ แม้ว่าโครงกระดูกในจัตุรัสจะหนาแน่นรอบแท่นบูชา แต่พวกเขายังสามารถหาที่นั่งว่างได้หากค้นหาอย่างระมัดระวัง ทุกคนเดินด้วยความกลัวเพราะกลัวว่าโครงกระดูกรอบๆพวกเขาจะระเบิดและทำร้ายผู้คนในทันใด โชคดีที่พวกเขาไปจนสุดทางจนถึงแท่นบูชา โครงกระดูกไม่ขยับด้วยซ้ำซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับทุกคน ทุกคนยืนอยู่บนแท่นบูชาพวกเขาไม่รู้ว่าแท่นบูชานั้นใหญ่แค่ไหนเมื่อมองจากด้านล่าง แต่ตอนนี้พวกเขารู้สึกได้ว่าแท่นนั้นใหญ่แค่ไหนเมื่อพวกเขายืนอยู่บนนั้น เกือบจะกินพื้นที่ส่วนใหญ่ของจัตุรัสซึ่งใหญ่กว่าสนามฟุตบอลทั่วไปค่อนข้างมาก